เฮ้ยหวัดดี เธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะ หันมามองหน้ากันหน่อยได้ไหมล่ะฮะหืมหยิ่งเหรอฮะ นี่เธอหยิ่งกับฉันอย่างนั้นเหรอ
Damn.
เฮ้ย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 ทุกคนก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ คิดถึงหน้าปอละสิท่าคือปอก็แบบว่าไม่ได้เปิดกล้องมาประมาณสี่คลิปแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีคนคิดถึงปอใช่ไหมเอ่ย ปอก็หายเป็นหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดกล้องทุกคลิปเลยนะคะ ทุกคนเออ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Frenny Love Simulator นะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะก็จะมีลักษณะเนี่ยเหมือนกับเกมยันเดเระมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวละครแล้วก็ภาพฉากแล้วก็ในการเล่นเนี่ยคือเหมือนกับเกมยันเดเระทั้งหมดเลยนะคะสำหรับเกมนี้นะคะจะมีให้โหลดเล่นแค่ในมือถือแล้วก็ Android เท่านั้นนะคะ จะไม่มีใน iPhone นะคะทุกคนค่ะแต่ว่าปอนเนี่ยก็คือใช้โปรแกรมนะคะที่สามารถนะคะเอามาเล่นในคอมได้เนาะเดี๋ยววันนี้นะคะปอก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นยังไงแล้วก็มันเป็นยังไงนะคะ ทุกคนค่ะเออไปค่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะคะเฮ้ยก็คือเปิดมาเนี่ยไม่มีเนื้อเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็คือเข้ามาอยู่ในเกมเลยนะคะ คือด้านบนเนี่ยเราสามารถนะคะกดปรับภาพได้ค่ะเห็นไหมปึ้มปึ้มปอจะมาใช้ภาพสีนี้นะคะ เพราะว่ามันชัดมากๆเลยเนาะโอ้คือมันทำให้เราเนี่ยเห็นลายเส้นเกมมากขึ้นนะคะ ผู้หญิงคนนี้คือตัวเรานะคะ เขาชื่ออะไรเหรอเฟนนี่หรือเปล่าเออโอเคค่ะคือเราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงเรียนนะคะทุกคนเอ่อแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยคือมีมีดแล้วก็มีถังดับเพลิงนะคะ วางอยู่ด้วยนะคะ แปลว่าสองชิ้นนี้นะคะ คือเป็นอาวุธที่เขาเนี่ยให้เราใช้แน่นอนเลยนะคะ สวัสดีจ้าสาวน้อยเธอชื่ออะไรเหรอ แล้วเราก็เดินมาที่ด้านขวานะคะ ก็จะพบกับรู้เลยว่าใครค่ะนางคือยันจังนะคะ แล้วก็เป็นฝาแฝดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะก็เป็นหน้าตาเพื่อนๆของเราหมดเลยนะคะ เดี๋ยวปอจะขอเดินสำรวจในโรงเรียนนิดนึงนะครับ โอ้โห หวัดดีทำไมยันจังเนี่ยถึงมีหลายร่างจังเลยล่ะคะทุกคนนะคะ เอาล่ะ แล้วก็อันนี้คือเหมือนจะเป็นห้องเรียนเลยนะคะ ทุกคนหุยต้องบอกว่าห้องเรียนเนี่ยเขาแบบว่ามีความใส่ใจรายละเอียดนะคะ เพราะว่าดูสิ น่ารักนะ สวยนะเนี่ยเอาดีนะคะเอาล่ะแล้วก็ห้องนี้เหมือนกันนะคะอันนี้คือเป็นห้องเรียนหมดเลยนะคะทุกคนหุยภาพเกมคือไม่แย่เลยนะคะถือว่าเราเนี่ยเล่นได้แน่นอนนะคะทุกคนเอาละค่ะห้องนี้เปิดไม่ได้นะคะ เออเหมือนจะมีแค่นี้หรือเปล่าโอ้โหย ปอว่านะคะน่าจะมีแค่นี้นะคะทุกคน ไปค่ะเราจะมาสำรวจให้ทั่วเลยนะคะหวัดดีเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็นห้องเรียนเหมือนกันนะคะทุกคน อ๋อประมาณนี้เลยนะคะก็คือจะเป็นห้องเรียนหมดเลยนะคะแล้วก็เราจะขึ้นไปที่ชั้นสองกันนะคะเผื่อว่ามันจะมีอะไรเนาะพอเราขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะก็จะมีห้องต่างๆมากมายเลยนะคะแต่ว่ามันจะเข้าได้แค่ไม่กี่ห้องเท่านั้นนะคะเห็นไหม อ่าอันนี้คือห้องนักเรียนเหมือนเดิมนะคะโอเค แล้วก็ อันนี้นะคะเป็นห้องเรียนเหมือนกันนะคะทุกคนก็คือเหมือนกับว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นแค่ฉากฉากหนึ่งเท่านั้นนะคะซึ่งไม่ได้มีอะไรมากมายเลยค่ะแต่ว่าเราเนี่ยแค่เข้ามาแบบว่ามาเล่นมาฆ่าคนได้เออประมาณนี้แน่นอนเลยนะคะทุกคนเออเอะแล้วเธอเป็นใครนี่โอ้โหหน้าตาโคตรน่ารักเลยนะคะหวัดดี ไหนลองกด E ซิ อ้าวกดแล้วอะ อ้าวอะไรวะ มาค่ะเดี๋ยวปอจะมาหยิบอาวุธแล้วกันนะคะนี่เราขอ เอาเป็นชิ้นนี้แล้วกันนะคะอืมมันคือมีดนะคะทุกคนนี่เลยค่ะตัวเกมเนี่ยไม่สามารถนะคะปิดเสียงเพลงได้นะคะคือตั้งค่าไม่ได้เลยนะคะคือเราเนี่ยปรับได้แค่ภาพเฉยๆค่ะก็คืออันนี้นะคะเห็นไหมเออคือมันทำได้แค่นี้เนาะทุกคนแต่ว่าก็ถือว่า โอเคอยู่นะคะเอาละค่ะเราจะไปฆ่าใครดีเนี่ยฉันจะไปฆ่าใครดีไหนขอดูรอบๆสิรอบๆคือเป็นที่ว่างเปล่านะคะคือไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคนอืมโอเคถือว่าเข้าใจได้อยู่นะคะเอาล่ะทุกคนเราจะมาเริ่มวิธีสังหารคนแล้วนะคะเราขอสังหารคนที่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาค่ะกด F เลยนะคะนี่เฮ้ยคือแบบเหมือนกับในเกมยันเดเระเลยนะคะท่าทางเนาะแล้วก็นี่คือหน้าตาของเรานะคะที่ว่าได้ทำการฆ่าคนไปแล้วนะคะ อยากรู้ว่ามันขำได้ไหมเอ้ยมันขำได้ว่ะก็คือกด L นะคะเพื่อขำเนาะทุกคนค่ะแล้วคือตอนนี้นะคะตัวเราเนี่ยคือเต็มไปด้วยเลือดเลยนะคะทุกคนเอ๊ะฉันอยากจะลองฆ่าฝาแฝดยันจังดูค่ะเนเธอมีฝาแฝดแล้วเนี่ยฮือไหนมานี่สิมันไส้เว้ยเออ เรียบร้อยมาเน่ฆ่าให้หมดเลยค่ะเออแทงสมองไปเลยนะคะแล้วเราก็สามารถนะคะ กด R ค่ะอ๋อ กด อาร์ เพื่ออุ้มศพได้นะคะแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่า จะเอาศพนะคะไปไว้ไหนนะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีที่ให้ไว้เลยค่ะอ่าทำการทิ้งศพเลยค่ะ ทิ้งยังไงอะ เฮ้ย เออเดี๋ยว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 นะตอนนี้คือปอทิ้งศพไม่ได้เหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ทิ้งศพได้ค่ะตกกระจายหมดเลยนะคะเอาล่ะเอาล่ะมามาตอนนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยกลายเป็นคนคลั่งไปแล้วนะคะ ฉันว่านะผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนามหัวใจของเราแน่นอนเลยอะเฮ้ยหวัดดีเธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะ หันมามองหน้ากันหน่อยได้ไหมล่ะฮะหืม หยิ่งเหรอฮะนี่เธอหยิ่งกับฉันอย่างนั้นเหรอนี่แน่เรียบร้อยนะคะก็คือเราเนี่ยฆ่าคนไปหลายคนเลยนะคะอันนี้คืออะไรวะไหนดูซิ ถังดับเพลิงเหรอไหนขอลองของใหม่หน่อยเฮ้ยจะ โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนเอาถังดับเพลิงนะคะจ้วงค่ะจ้วงไปที่ท้องแล้วก็ตีหัวต่อนะคะทุกคนโอ้โหโคตรโหดร้ายเลยอะ เออจ้วงท้องอืมเน้นๆเลยค่ะก็คือไม่มีใครสนใจเราเลยนะคะทุกคนเอาล่ะขำแป๊บขำแป๊บ นี่ค่ะอันนี้คือท่าขำนะคะขำเพื่อให้เราเนี่ยไม่แบบว่าไม่เครียดจนเกินไปนะคะทุกคนเออก็คือขำจนกว่าด้านขวานะคะจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโอเคค่ะเห็นไหมคือแบบว่าสีหน้าคือเปลี่ยนเลยนะพอขำแล้วอะเออนี่พวกเธอไม่เห็นเหรอคะว่าฉันน่ะเพิ่งฆ่าคนไปน่ะทำไมพวกเธอถึงได้เย็นชาขนาดนี้คะทุกคนได้เลยในเมื่อพวกแกทำเป็นเฉยชาใช่ไหมแปลว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไร้ตัวตนนะคะเพราะว่าไม่มีใครเห็นเราเลยนะคะได้ในเมื่อเธอเมินฉันใช่ไหมงั้นก็นี่โดนซะเถอะเรียบร้อยมานี่ไม่ให้อืมไม่ให้หนีเราจะหล่อนจะไปไหนกลับมานี่นะกลับมาโอ้โหเขาหนีไปแล้วนะคะทุกคนเฮ้ย โอ้โห นี่คือเราจะฆ่าคนหมดทั้งโรงเรียนเลยไม่ได้นะแกเกินไปหรือเปล่าสวัสดีอุ้ยผู้หญิงคนนี้คือแบบว่าหน้าตาน่ารักเหลือเกินนะอุ้ยดูสิเอาล่ะเราจะฆ่าคนไหนก่อนดีล่ะคะทุกคนจะเป็นคนซ้ายหรือว่าคนขวาดีนะ เอาเป็นคน ซ้ายแล้วกันนะคะมันแน่เซ เอออืมมานี่ไม่ให้หนีหรอกจะหล่อน <laughs> มขำแป๊บนะคะเออขำแป๊บขำแป๊บทั้งโรงเรียนเนี่ยก็คือเหลือแค่ยันจังคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าเราเนี่ยฆ่าหมดแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอ้ my god คือตอนนี้นะคะไม่มีใครเหลือในโรงเรียนเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเราฆ่าเขาตายหมดเลยนะคะ นี่คือฉันเป็นคนที่โหดร้ายอะไรขนาดนี้เนี่ยเอาล่ะยันจังทีนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่เธอคนเดียวน่ะอืมฉันน่ะจะให้เธอน่ะเป็นคนพิเศษน่ะทำไมหรอก็เพราะว่าฉันน่ะจะให้เธอเนี่ยตายเป็นคนสุดท้ายยังไงเหรอจ๊ะเออนี่ลาก่อนนะจ๊ะยันจังเรียบร้อยฮ่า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  และนี่นะคะคือศพของเจ้ายันจังร่างสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือเราเนี่ยได้ฆ่าเพื่อนๆนะคะทั้งโรงเรียนตายหมดแล้วนะคะคือไม่เหลือใครอยู่ในโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน <laughs> ทำไมฉันเป็นคนแบบนี้เนี่ยเอาละค่ะทุกคนค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันเนาะแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะลองโหลดมันเล่นนะคะปอจะทิ้งลิงก์นะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน